โอเคทุกคนค่ะ เราจะมา test drive กันสำหรับเจ้ายาริสเอ้ย เจ้ายาริสใหม่ 2023 ด้านข้าง instructor ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Instructor K ครับ
โอเค ขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะ
ได้ครับตามสะดวกเลย
เป็น manual เนาะ ปรับสูงต่ำได้ โอเค กระจก ครั้งแรกกับตัวยาริสใหม่นะ เดี๋ยวเราทดสอบขับก่อน ทดลองขับก่อน ผู้หญิงไซส์สเมิร์ฟ160 หนัก 50 เดี๋ยวมาลองดูกันเครื่อง1,200เบนซินเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ใช่ครับผม
คันนี้สีขาวด้วยจ้ะ ปรับพวงมาลัยได้ไหม ขอลองปรับหน่อย
ขึ้นลงได้ครับ
ขึ้นลงได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับผม
ยืดยุบไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ พวงมาลัยก็ multifunction แต่ว่าท้ายไม่ตัดเนาะ
โอเค
อันนี้เราเริ่มเลยไหม
ได้ครับผมเดี๋ยวเริ่มจากระบบแรกครับ จะลองให้ดูเกี่ยวกับ
ค่ะ
RCTA ก่อน ตรงนี้เราเข้าเกียร์ถอยค้างไว้เลยครับ
อ๋อ มีเพิ่มขึ้นมา
มีครับผม
RCTA ก็คือในเรื่องของกล้องหลังเนาะ
ใช่ครับผมเป็น Rear Cross Traffic Alert เวลาตอนที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยครับ มีรถผ่านมาก็จะมีเสียงแจ้งเตือน
ว้าว กล้องชัดมาก กล้องปรับใหม่ดีมากเลยคุณ นะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันชัดกว่าเดิมอ่ะ
จะเป็นกล้อง 3D ครับตัวนี้
โอเค
ขอรถผ่านหลังคันหนึ่งครับ
นี่เราเข้าเกียร์ R แล้วนะ
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังจะมีรถผ่าน
ตอนนี้เราจะแกล้งรถ
ใช่ครับ พอมีรถผ่านมา เขาจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนอย่างนี้ครับ
อ๋อ ดีจัง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารำคาญเราปิดได้ไหมเสียง
ปิดได้ครับผม ตอนนี้จะ
<laughs>
มีปุ่มอยู่ทางขวาเลย
อ๋อ ก็คือในเรื่องของ R
CTA ครับ
C T A ก็คือในเรื่องของไอตัวกล้องมองหลังที่ชัดขึ้น จอขนาดเท่าไหร่คะตรงนี้
ตรงนี้เป็น 9 นิ้วครับ
9 นิ้ว อ่ะ จอชัดมาก ดีมาก โอเค เราเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับผมตรงนี้ตรงไปได้เลยครับ
ค่ะ เฮ้ยจับกระชับมือ
นี่ถ้าแอร์เย็นไฟปรับเองได้เลยนะครับ
โอ้ เดี๋ยวนะ ขอแบบ25ก็พอ เดี๋ยวมันจะแข็งไป
อืม
อ่ะ แรงพัดลม อ๋อ มันไม่ได้แยกซ้ายขวาแต่ว่า
ใช่อันนี้เป็นแยกแรงลมกับ
แรงลมกับตัวปรับอากาศ
ใช่
เย็น
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ ตัวหน้าจอปรับแอร์นี่ก็เป็นแบบดิจิตอลเนาะ
เป็นมีแค่ตรงนี้ดิจิตอลครับส่วนตรงนี้เป็นอนาล็อกอยู่
โอเค แต่มันก็ดูสวยเลย
โอเค
เราไปไลน์ไหนเอ่ย
ตรงนี้เราตรงเข้าไปก่อนได้เลยครับ ระหว่างสีเขียว
โอเค แอบมีรถเขอะๆนี่ไปลุยที่ไหนกันมาเนี่ย
ในนี้เลยครับไอ้นี่ทางซ้ายนะครับ
โอเค ขอโทษค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราต่อท้ายคันสีแดงตรงนี้ได้เลยครับ
ได้เลย อันนี้ให้ test อะไรก่อนคะ
อันนี้จะเป็นสถานี wet brake ครับ ลองทดสอบเกี่ยวกับระบบ VSC ว่ามีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ มันช่วยได้มากขนาดไหน แต่ในรอบแรกครับ ขออนุญาตให้ลองปิดระบบดูก่อนครับ จะได้รู้ว่าเวลาไม่มีระบบเนี่ยครับ
ค่ะ
ขับขี่บนพื้นที่ลื่นความรู้สึกจะเป็นยังไง
ก็คือเดี๋ยว จะมี before after ว่า
ใช่ครับผม
รอบแรกเนี่ยก็คือแบบไม่เปิดระบบเลย
ไม่มีระบบใช่
เรียกระบบอะไรนะคะ
เป็น BSC ครับ
BSC นะอ่ะทดสอบ
ใช่
BSC แต่รอบแรกจะไม่เปิดก่อน BSC
ใช่ครับผม
รอบ2ถึงจะลองกันเดี๋ยวมาบอก
ใช่
feel จ้ะว่าเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวเราต่อท้ายคันนี้ได้เลยครับ
ครับผม
นี่ครับ
เมื่อเปิดซ้ายและขวา
ในความเร็วต่ำนะฮะ
ในความเร็วต่ำมันก็จะโชว์ด้วยที่หน้าจอกลางตรงนี้ให้เราเลย เฮ้ยดีว่ะเห็นมุมมองหมดเลยอะ
แต่ว่า
แต่ถ้าเกิดขณะที่เราแบบ สตาร์ทรถอยู่เนี่ยสมมติว่ากรณีว่ากลางคืนเราจะลงจากรถอะ เราเบรกไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวขอลองนะ
ได้ครับ
เฮ้ยมันก็โชว์
ติดครับผมติดตลอดเลย
มันก็ให้เห็นมุมมอง360องศาเลยอะว่าด้านซ้ายขวาเราเนี่ย มีแบบผู้ร้ายหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเหมือนกลางคืนอย่างเงี้ย
ใช่ เอาพูดอะไร ครับ
ดีดีดี เยี่ยมชอบจอว่ะจอชัดอะ ในยาริสคันนี้ปรับปรุงใหม่ปี2023ดีชอบ
เดี๋ยวเราจอดตรงช่องเบอร์2ได้เลยครับ
โอเค เบอร์2ด้านนี้เดี๋ยวพาไปดูรีวิว รอบคันกันแล้วก็ภายใน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่บ้างทดสอบขับแล้วก็สำหรับยาริส2023 นะคะปลื้มอันแรกเลยก็คือตัวกล้องมองหลังแล้วก็ตัวจอขนาดใหญ่ที่เห็นชัดเจน รถมาข้างหลังมีเสียงเตือนด้วยจ้ะอ่ะแต่ว่ารูปทรงหน้าตายังไงเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันเจอกันค่ะ เทรนคันนี้เลยนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันพร้อมๆกันแบบรวดเร็วนะคะนั่นก็คือว่ารถคันนี้ปรับปรุงใหม่ปี 2566 เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดภายนอกเลยนะคะ มาออปชั่นเต็มรูปหล่ออย่างนี้เลย แต่นี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของชุดแต่งลัสโซ่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นของตัวยาริสรุ่นพรีเมียมถ้าเกิดจะไม่ผิดเป็นรุ่นพรีเมียม ซึ่งเราได้มีการทดสอบไปแล้วด้วย เราก็เลยจะพามาเจาะลึกถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ แต่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างมาดูพร้อมๆกัน แต่กล้องขยับเข้ามาค่ะ ในเรื่องของล้อเนี่ยยังเป็นล้อขอบ 15 เหมือนเดิมนะ ล้ออลลอย two tone อย่างนี้นี่เองที่ทุกคนได้เห็นนะคะ สเปคยางเป็น 185/60 R15 รุ่นนี้แบบนี้ซุ้มลมซุ้มล้อเนี่ยไม่มีอะไรบุกุมาอย่างนี้นะด้วยบอกก่อนว่าเป็นในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรนะคะ ส่วนกระจกหูช้างในรุ่นของพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S เนี่ยจะเป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวนะ ส่วนมือจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีสีให้เลือกถึง 8 เฉดสีด้วยกันนะ แต่ว่าก็รอชมรอติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้บอกไว้ก่อนว่าพามาชมกันเฉยๆ ยังไม่รู้ราคา เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่ผ่าน embargo แล้วเดี๋ยวจะแปะราคาให้นะคะว่าแต่ละรุ่นของยาริสใหม่รุ่นปรับปรุงใหม่ 256 เนี่ยมี 4 รุ่นด้วยกันบอกก่อน มีสปอร์ตสมาร์ทพรีเมียมรุ่นนี้แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นพรีเมียม S นะคะ 4 ประตูอย่างนี้เลยเป็นแฮชแบ็กนะ ตัวนี้เนี่ยสีพิเศษของเขาก็ออกเป็นเทาๆ metal สีเรียกยากเหลือเกิน แต่มี 8 เฉดสีจำไว้แค่นั้นพอนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมสปอยเลอร์ตากล้องดูข้างๆเห็นไหมสปอยเลอร์จะเป็นอย่างนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ แล้วก็เสาอากาศแบบ shark fin นะคะ ส่วนเปิดประตูข้างหลังเป็นเช่นลายมาดูพร้อมๆกันก็มีใบปัดน้ำฝนให้ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ประตูจะเป็น manual นะคะ คุณก็กดใต้โลโก้ Toyota นี่เปิดขึ้นมาเป็นแบบอัตโนมือ ข้างหลังก็คงยังความกว้างขวางนะคะ แต่เขาออกแบบมาเนี่ยในเรื่องของความอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะคะ ในเรื่องของการเก็บของพับเบาะเนี่ยได้ยาว 60-40 นะคะ ในรุ่นของพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S ด้วยนะ แล้วก็มีในเรื่องของชุดซ่อมยาง แล้วก็ไอตัวกล่องเก็บเนี่ย ชอบในการออกแบบมากเลย อยากเห็นหน้า engineer มาก มีหลุมให้ถึง 3 หลุมเก็บรองเท้าออกแบบได้เลยนะคะ แต่ไม่มีล้อยางอะไหล่เดี๋ยวนี้เขาเป็นสมัยใหม่ละ ก็จะเป็นชุดซ่อมยางแทนโดยรวมประมาณนี้ และก็เมื่อกี้เนี่ยเราก็ไปทดสอบมาแล้ว ชอบมากในเรื่องของจอที่ขนาด 9 นิ้วและชัดมาก ชัดมากไม่พอ ขณะที่เราถอยหลังเนี่ยมีการเตือนนะคะ ถ้าเกิดมีรถมาผ่านข้างหลังเนี่ยมีเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วย ในรุ่นของพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S นะคะเขาก็จะมีในเรื่องของกล้องเทคโนโลยีตัวนี้ให้สำหรับมองหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในว่าเป็นอย่างไรค่ะ ทุกคนค่ะเข้ามาด้านในกันบ้างนะคะ เปิ้ลอยากพาชมกันในเรื่องของตัวจอตรงกลางขนาด 9 นิ้วนะ เมื่อกี้ที่เราไปทดสอบกันนะ ในรุ่นพรีเมียมเหมือนกัน รถสังเกตนะคะพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S เนาะตัวท็อปสุดเนี่ยความแตกต่างที่ชัดเจนก็คือเรื่องของสีเบาะ ตัวนี้เป็นคันพรีเมียมนะคะ เบาะก็จะเป็นสีดำผสมน้ำตาล แล้วก็เดินด้ายออกสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ และในเรื่องของเบาะที่เป็นของพรีเมียม S เนี่ยจะเป็นดำแดงจำแค่นั้นพอ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอแสดงผลตรงกลางเนี่ย 9 นิ้ว ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไป test ได้กันแล้ว จอให้ความคมชัดมากๆ พร้อมกับตัวเทคโนโลยีกล้องมองหลังเนี่ย คือตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดได้ไหม เปิดคงไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในห้องสตูดิโอนะ จอมีความชัด แล้วก็มีเรื่องของตัวเทคโนโลยีเวลาถอยหลังเนี่ย ก็จะมีเรื่องของถ้าเกิดมีรถ ผ่านหลังมา ก็จะมีการเตือนด้วย และชื่นชอบมากสำหรับตัวเทคโนโลยีตัว VSC เราได้ไป test ได้ในพื้นถนนเปียก เราได้เห็นถึงความชัดเจนมากๆว่า ระหว่างเปิดใช้งานกับไม่ได้เปิดใช้งานช่วยได้เยอะมากๆเลย อันนี้ก็เป็นรถรุ่นใหม่สำหรับรถยาริสปี 2566 นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงไปส่วนเดิมๆเนี่ย เครื่องยนต์เดิม สีเบาะที่นั่ง 5 ที่นั่งเหมือนเดิมในราคาที่ยังไม่ทราบ เดี๋ยวยังไงทราบจะมาเปิดเผยข้อมูลให้ดู นี่คือสเปคคร่าวๆ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากพรุ่งนี้นะคะ 9 มีนาคม หลังเที่ยงเป็นต้นไปได้รู้ราคาแน่นอน ใครอยากชมของจริง ไปชมกันได้เลยที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ หรืองานมอเตอร์โชว์ปี 2566 นะคะ ครั้งที่ 44 นะคะ เริ่มวันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไป อย่าลืมนะคะ ไปรับชมกันได้เลย ครั้งนี้จบคลิปเพราะว่าเวลาสั้นมากนิดเดียว นี่ให้ชมคร่าวๆก่อน ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของ carswaii ค่ะวันนี้ลาก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย ไปถึงแล้ว